สวัสดีค่ะทุกๆท่านที่ กำลังรอรับชมนะคะ ช่องมีบุญลูกแม่วา คลิปนี้ก็มาช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เช้ามาแม่วาติดเคสด่วนนะคะ มีคนในซอยแม่วานะคะ เขาก็เป็นลูกเพจแม่วานะคะ เป็นลูกเพจในช่องมีบุญลูกแม่วา ก็ได้โทรมาหาแม่วาตั้งแต่เช้าเลยว่า เขาออกมา ไล่นะคะ หมากำลังกัดแมวน้องแมวจรนะคะ ถูกหมากัดนอนจมกองเลือดอยู่นะคะ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงไล่หมาก็ไม่ยอมไป ก็เลยโทร มาปลุกแม่วาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ แม่วาก็ตกใจนะคะ ก็รีบ รีบไปดูนะคะ อยู่ตรงท้ายซอยซอยเดียวกับที่แม่วาอยู่นะคะ แม่วาก็ รีบเลยนะคะ รีบเดินไปดู เพราะว่าเขาบอกว่าน้องเดินไม่ได้นะคะ ก็พอเอาน้องแมวมาแม่วาก็ทำอะไรไม่ถูกนะคะ ก็ แมวแมวค่อนข้างดุนะคะ เป็นเป็นแมวจร แม่วาก็ประเหลาะน้อง ก็ทำแผลให้น้องเบื้องต้นไปก่อนนะคะทำ ทำใส่ยานะคะ แล้วก็ พาน้องไปให้คุณหมอดูอาการนะคะ
น่าจะโดนเมื่อวานนะมั้งคุณหมอ
ยังไม่เป็นหนองครับแผลสด
ยังยังยังสดอยู่แต่ว่าปากแผลมันปิดแล้วตอนที่เขาเมื่อเช้าเขาโทรมามามาเรียกหนูอะ ตรง มันมีทั้งมีเลือดออกก็มีแต่ว่าแผลมันแห้งเหมือนปากแผลปิดแล้วก็มี อันนี้ได้รูใหญ่
กลืนได้ไม่อาเจียนใช่ไหม แต่เนี่ยได้ครับฝั่งซ้ายได้ปัญหาคือฝั่งขวาเพราะรอยที่เจอมันมาเจอฝั่งนี้พอดีแล้วก็
ใช่ฝั่งนี้โดนเยอะ
ใช่ครับ วันนี้เราคำจากภายนอกมันเหมือนกับถ้าถ้าคำมันก็เหมือนกับเราหักดินสอนะครับ
อืม
เหมือนเราลองคำแล้วก็ขยับดูนะ
ข้างนี้จะโดนเยอะ
ว่าอาจจะเป็นกล้ามเนื้อเขาสั่นก็ได้ครับเสียงมันจะนะครับกล้ามเนื้อสั่นแต่ว่าเดี๋ยวลอง
อืม
ดูตรงนี้ก่อนครับ
ลองให้ยาไปดูก็ต่อเนื่อง
งั้นเดี๋ยวตัว
พรุ่งนี้
ตัวฉีดนี่อ่าตัวตัวเม็ดเป็นโทฟิดีนแบบครับอาทิตย์หน้าครับนะ
พองานราดหมดแล้วนะคะ ก็กลับมาเจองานหลวงนะคะ เพราะว่าสามกุมารของแม่วาก็ รออยู่ที่บ้านนะคะ รอกินนมนะคะ ก็นี่นะคะ ชีวิตแม่ลูกอ่อน ไปไหนก็ไปนานไม่ได้นะคะ เป็นห่วงก็ต้องรีบกลับมานะคะ เป็นห่วงสามกุมารของแม่วา แก๊งสามซ่านะคะ ตอนที่แม่วากลับมานี่ หลับกันอยู่นะคะ พอได้ยินเสียงแม่วาก็ นี่นะคะ วิ่งกระจองงองแงออกมาเลยพุบพับพุบพับกันเลยนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลิ้งกลิ้งกลิ้ง ไอ้ลูกหมูกลิ้ง โอ้ย ดีใจนะคะ เขาได้ยินเสียงแม่วาเปิดประตูเข้ามาปุ๊บก็ร้อง เหมือนเด็กน้อยนะคะ เหมือนเขาเห็นแม่แล้วก็วิ่งเข้าหากันนะคะ ลูกติดแม่กันเป็นแถวเลยนะคะ รุ่นนี้ก็คงจะเป็นรุ่นแรกนะคะ ที่ติดแม่วาไม่มาก ไม่ ติดพวกพี่ๆนะคะ นอนเล่นกัน กินนมไปแล้ว อิ่มเล่นแล้วนะคะ นี่นะคะ อารมณ์ดีค่ะ เล่นพากันเล่นแล้ว แม่วามาก็รีบนะคะ ป้อนนมเลย ก็ น้อง น้องดวงดีแล้วก็น้อง ดวงจันทร์นะคะ เขาก็จะชอบเล่นกันนะคะ รุนแรง น้องดวงใจก็เล่นนะคะ มี เอฟ ซี บางท่านก็บอกว่าทำไมน้องดวงใจเป็นซึมซึมหงอยๆ ก็น้องดวงใจนะคะ ปกติแล้วก็จะดีจะเล่นกับเพื่อนตามปกตินะคะ แต่เวลาที่เห็นยืนซึมซึม ทำท่ามึนๆงงๆนะคะ นั่นคืออาการง่วง น้องก็คือถ้าง่วงแล้วเขาก็จะประมาณยืนซึมนะคะ เดี๋ยวแม่วาก็จะให้ดูนะคะ พอเวลาน้องปกติกับเวลาน้องที่ว่าเขาจะ เวลาง่วงหรือว่ากินอิ่มปกติแล้วเขาจะเข้าที่นอนเลยนะคะ น้องดวงใจเขาจะนอนเลย แม่วาก็สังเกตลูกๆหมดเลยนะคะ ว่าลูกๆจะมีอาการแบบไหน ก็คือก็จะเล่นกับลูกๆเหมือนกันนะคะ รักเท่ากัน นี่นะคะ เขาก็เล่น เขาก็ปกติ แม่วาก็จะคอยดู ตลอด ก็จะมีบาง บาง บางคนนะคะ อย่างกับน้องดวงดีเนี่ย บาง บางช่วงบางอะไรเขาก็ไม่เล่นนะคะ จะบางช่วง บางช่วงก็เล่น แล้วก็โซน นี่นะคะ หิวนม <laughs> ยังกินไม่อิ่ม อืม เล่นไปได้สักพักหนึ่งก็มานอน นะคะ บทจะนอนเขาก็จะนอนเลยนะคะ บทจะนอน น้องดวงใจ น้องดวงใจนอน น้องดวงดีนะก็นอนนั่งเล่นนั่งเฝ้า ถ้าเขากินอิ่มนะคะ น้องดวงใจส่วนมากบางทีเขาไม่เล่นนะคะ เขากินอิ่มแล้วเขาส่วนมากเขาจะเข้าที่นอนแล้วเขาก็จะหามุมเขานอนนะคะ น้องดวงดีอิ่มแล้วยังไม่ง่วงนะคะ น้องดวงใจนี่หลับไปเป็นตื่นแล้วค่ะ ถ้านอนนี่น่าเอ็นดูนะคะ อืม หลับจริงหลับลึก ท้องป่องเลยนะคะ ก็น้องก็ปกตินะคะ เขากินได้ นอนหลับอุ้ยฝันร้าย ฝันร้าย โอ้ย ฝันร้าย โอ้นอนต่อ อืม <laughs> อารมณ์นะคะ มีฝันร้ายด้วยนะคะ อืม อืม อ้าว เดี๋ยวฝันเดี๋ยวตื่นค่ะ เดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่น อืม นอนต่ออีก ก็ตื่น ตื่นแล้วนะคะ น้องดวงจันทร์ก็มานะคะ มาชวนเล่น น้องดวงจันทร์ตั้งแต่แม่วารับมานี่เขาก็ปกตินะคะ เขาล่าเริง น้องล่าเริง ไม่ซึมไม่อะไรนะคะ กินได้ปกติ ก็น้องจะเป็นแมวที่ค่อนข้างเล่นแรงนะคะ น้องดวงจันทร์ เอาไงล่ะ ดวง ดวงใจเอ้ย จะนอนต่อหรือจะเล่นลูก ดวงจันทร์เขาไม่มีเพื่อนเล่นนะลูก เอาไงลูก สรุปว่าหนูจะเอาไง หนูจะนอนต่อหรือว่าหนูจะเล่นลูก อืม ไม่ต้องนอนดีนะคะ แก๊งสามซ่า ดูท้องนะคะ ดูท้อง ขนเริ่มขึ้นเยอะแล้วนะคะ น้องดวงใจ เริ่มเยอะ เยอะเลยล่ะค่ะ เริ่มเยอะแล้วก็เริ่มยาวแล้ว ใต้ท้องนี่ขนเริ่มดำแล้วนะคะ อืม สรุปว่าไม่ต้องนอนแล้วนะคะ เล่นก็เล่น อืม เอาไง เอาไง นี่นะคะ ถ้าลองได้เล่นเขาก็จะเล่นออกแนวนี่นะคะ ออกแนวโหดๆ ก็ตามภาษาเขานะคะ ตามภาษาแม่วาก็จะไปห้ามเขาก็ไม่ได้นะคะ ภาษาแมวเขา เขาก็เล่นกัน ถ้าเจ็บแล้วเขาก็จะมีร้องบ้าง แล้วเขาก็จะเดินหนี ลุกหนีนะคะ ก็ ก็ปล่อยให้เขาเล่นตามภาษากันนะคะ เดี๋ยวมีคอมเมนต์ว่าอีกปล่อยให้น้องเล่นแรงทำไมนะคะ ก็แม่วาก็นั่งดูตลอดนะคะ เขาก็ไม่ได้เล่นอะไรกันรุนแรงมากมายนะคะ แม่วาก็ต้องนั่งดูนั่งเล่นเป็นเพื่อนเขาสักพักหนึ่งนะคะ ก็บอกว่าแต่ละวันพันกว่าเรื่องนะคะ แม่วา นู่นนี่นั่นกว่าจะจบแต่ละวันก็เหนื่อยค่ะ ไหนจะลูกโต ไหนจะลูกอ่อนอีกนะคะ ก็เหนื่อยก็ไม่เป็นอะไรนะคะ มีความสุขค่ะ กับที่เราได้ทำให้กับลูกๆ ทำกับให้กับคนที่เรารักนะคะ แม่วาก็เต็มใจทำ ก็แม่วาก็ต้องคอย ป้อนข้าวป้อนน้ำให้กับน้องแมวที่โดนหมากัดนะคะ แม่วาก็ต้องคอยป้อนให้เขาเพราะว่า น้องเขา แผลอักเสบนะคะ เขากินอะไรไม่ได้เลย ก็ วิ่งออกนอกบ้านไปป้อนข้าวป้อนน้ำแมว ที่ถูกหมากัดนะคะ แล้วก็ต้องมาดูลูกๆนะคะ มาคอยป้อนนมป้อน อาหารให้กับน้องนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดบ้านด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็พากันสิ้นฤทธิ์นะคะ หลับแล้วค่ะ ทั้งน้องดวงใจแล้วก็น้องดวงดีนะคะ ก็สงบกว่าจะสงบได้ก็เป็นพักนะคะ ให้นอนหลับพักผ่อนบ้างนะคะ ได้ กินอิ่มแล้วก็นอนพักผ่อนเยอะๆ จะได้โตไวๆนะคะ หลังจากที่ทำธุระแมวเด็กเสร็จแล้วแม่วาก็ต้องไป แมวโตพี่ๆนะคะ ก็ นานๆ ทีนะคะจะได้กินแมวเลีย ก็มีคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ท่านได้ส่งแมวเลียมาให้กับเด็กๆวันนี้ก็ ป้อนเด็กๆสักหน่อยนะคะ เพราะว่านานๆจะได้ลิ้มรสกันสักทีนะคะ ก็ เป็นอะไรที่เด็กๆโปรดปรานมากเลยนะคะ เหมือนอาหารชั้นเลิศนะคะ ดูดีๆนะคะ แย่งกัน แม่วาก็จะค่อยๆป้อนนะคะ เพราะว่า จะให้ทีละตัวก็ไม่ได้นะคะ แม่วาก็จะ ตัวนั้นนิดนึง ตัวนี้นิดนึง ก็คือว่า ไม่ได้กินเอาอิ่มนะคะ เอาแค่รู้รสชาติว่าเอออร่อยนะคะ กลุ่มนี้ก็เป็นพี่ๆรุ่นโตนะคะ แม่วาก็มาป้อนให้กับพวกพี่ๆแมวโตก่อนนะคะ เสร็จแล้วแม่วาก็ไปป้อนให้อีกห้องหนึ่งนะคะ แก๊งแมวเมิน ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ ป้อนคนละนิดคนละหน่อยแค่ให้ได้ลิ้มรสของอาหารอร่อยนะคะ ก็คลิปนี้แม่วาก็รีบมาทำคลิป เพราะว่าแม่วารู้ว่า เอฟ ซี ทุกๆท่านก็อยากชมความน่ารักของเด็กๆทั้งแมวเล็กแมวโตนะคะ แม่วาก็ พยายามนะคะ รีบทำธุระตัวเองให้เสร็จให้กับลูกๆให้เสร็จ ก่อนนะคะ ถึงจะมา ทำคลิปนะคะ ก็ ฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับ ตัวของแม่วาเอง แล้วก็ตัวของเด็กๆด้วยนะคะ แม่วาก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านที่ เมตตาส่งอาหารมีนะคะ หลายๆท่านแม่วาก็ ไม่ได้ลืมนะคะ ที่ว่าทุกๆท่านก็มีส่งนมมาให้กับ น้องดวงใจแล้วก็ส่งอาหารนะคะ มาให้กับเด็กๆนะคะ แม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าแม่วาไม่ได้เอ่ยนามท่านใดก็แม่วาก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาทุกๆท่าน ทุก ผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะ ที่ปิดทองหลังพระบางท่านก็ไม่ประสงค์จะออกนามนะคะ ที่คอยเมตตาแม่วาแล้วก็เด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วาเสมอมา แม่วาก็ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ทุกๆท่านเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ก็แม่วาไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนทุกๆท่านนะคะ นอกจากนำภาพความน่ารักของเด็กๆที่ทุกๆท่านอุปการะ คอยเลี้ยงดูแล้วก็อุ้มชูเด็กๆนะคะ อบอุ้มเด็กๆเสมอมา แม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ